ไปชมกันต่อดีกว่าครับว้าว
กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมกับรายการ Showcase
Showcase ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ DJ-Nutty หลายๆคนนะคะอาจจะงง เอ๊ะดีเจคนนี้เหรอคะ เปิดเพลงการ์ตูน ไม่ใช่เฉพาะเพลงการ์ตูนเท่านั้นผลงานที่ผ่านมาก็ดีเจเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ใช่
เปิดแผ่นตามผับด้วยคือมันๆที่ทุกคน
เปิดแผ่นตามผับด้วย
อันนั้นเป็นก็คือระดั
เต้นกันใช่ไหม
บอาชีพเลยที่ดีเจทั่วๆไปนั่นก็เป็นแนวนี้กันอยู่แล้วด้วยเนาะ
อ่า อือหือแต่ที่น่าสนใจก็คือพี่เขาเปิดเพลงการ์ตูนค่ะใครที่อยากเห็นว่า
ถูกต้อง
เอ๊ะ เป็นยังไงยังไม่เคยเห็นเลย
ใช่จริงๆผมเมื่อกี้ที่เราคุยมาเนี่ยเรามีตัวอย่างภาพนู่นภาพนี่มานิดๆหน่อยๆตัวอย่างเพลงของต้นฉบับว่าอนิเมะเพลงนั้นเพลงนี้เป็นยังไงแต่คราวนี้เรายังไม่ได้ดูเลยว่า
อือหือ อ่า เต็มเต็มใช่ไหม
การโชว์ของพี่เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ
อุ้ยอยากเห็นเหมือนกันนะ
แหมครับผมยังไงก็งั้นไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับผมเป็นคลิปที่พี่เขาเตรียมมาให้เลย
โอเค
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
อู้
โอ้โห
อือหือเอาล่ะสำหรับใครที่สงสัยอยู่ตั้งนานว่าเป็นยังไงนี่ได้เห็นเต็มๆกันไปแล้ว
ใช่แล้วก็เจ๋งทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ละเพลงสุดยอดจริงๆเนาะ
แต่ว่าหลายๆคนนะคะเด็กๆทางบ้านหรือว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่โอ้ยรู้สึกแบบเฮ้ยแล้วถ้าเราอยากเป็นนะคะเราอยากทำตรงนี้บ้างแต่เราไม่ได้เรียนทางนี้มาเลย
อืม
เออเนาะ
หรือว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่กรุงเทพอาจจะห่างไกลมากๆทำยังไงดีคะ
อ่า ก็ง่ายที่สุดครับอินเทอร์เน็ตครับผม
ครับ อ่า
อินเทอร์เน็ตก่อน
search หาในอินเทอร์เน็ตจะมีตาม YouTube ซึ่งจะมีทั้งสอนอธิบายอุปกรณ์รีวิวอุปกรณ์ใหม่ๆหรือว่า
อือฮึ
ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ upkajai.com ครับ
อัพกระจาย .com นะครับผมตอนนี้ก็เว็บที่ขึ้นมาตรงนี้ลองเข้าไปกันดูนะ
จริงๆมันชื่อ upmaxclub.com
อ่า
โอเค
ครับผมตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้พี่เขาได้พูดเกี่ยวกับเครื่องดนตรีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ใช่ไหมขอถามส่วนตัวได้ไหมว่า
ครับผม
ครับ
อุปกรณ์นี่แพงไหมอ่ะ
เออ
เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
แพงไหมอ่ะ
มือหนึ่งก็ประมาณ28,000
อ๋อ
เออจริงๆ 28,000
<laughs> ต่อเครื่องต่อเครื่องต่อเครื่อง
ต่อเครื่องเท่านั้นเหรอ
เครื่อง
ต่อ
คะ
โอ้โห
เครื่องครับ
28,000จริงๆแล้วประมาณราคาประมาณคอมพิวเตอร์แรงๆ
โน้ตบุ๊กแรงๆเครื่องหนึ่ง
เครื่องหนึ่ง
อุ้ยอย่างนี้ถ้าเป็นเด็กๆอยู่ก็ลำบากนะไม่ใช่จะหาซื้อได้ง่ายๆเพราะว่าก็ราคาสูงเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยว
เนาะ
นี้คือสะดวกแล้วครับมีคอมพิวเตอร์มีโปรแกรมเล่นได้เลย
โอ
โอ
อ่
้เรียกได้ว่าสะ
้
า
ดวกแล้วเพียงแต่เราก็ต้องค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆเข้ามาหน่อย
ครับ
ครับผม
แล้วมีที่แบบว่าถ้าสมมติว่า ยังไม่สะดวกกับการศึกษาเองที่บ้านสามารถมีที่ไหนที่แบบไปเรียนรู้ได้ไหมครับที่เปิดสอน
ก็ search หาก็จะมีอย่างGen X
อืมอันนี้ดังอันนี้ดังค่ะ
Gen X Academy โอ้นี่สุดยอด
อ๋อ
อยู่แถว RCA หน่อย
ใช่ครับผม
อันนี้ search หาได้เลย
อ๋อ
เรียนเสร็จปุ๊บเข้าผับเปิดเลย
ไม่เกี่ยวอุ้ยทางไม่ดีนะคะไม่ดี
อ่ะไม่เกี่ยวครับผม อ่ะ
<laughs> ไม่ดีอันนี้เป็นแนะนำที่ไม่ดีค่ะ
อ่าครับผมแต่ว่า แถวนั้นก็คือถือเป็นแหล่งที่มีการสอน
อือหือ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือลองเข้าไปสอบถามที่บริษัทเลยก็ได้อันนี้นะแล้วดีเจนัตตี้เองมีการสอนไหมเผื่อเด็กๆอยากมาสอบถามดีเจเองแบบตามงานต่างๆได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ ก็จริงๆก็มีน้องๆหลายคนที่เข้ามาหาครับผมบอกเอ้ยใช่ใช่นัตตี้หรือพี่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกอ๋อใช่ครับเจอกันตามงานการ์ตูน
อ๋อ อืม แล้วเขามีเข้ามาถามไหม
บอกเอ้ยพี่ผมอยากเรียนอ่ะพี่บอกหน่อยอะไรเงี้ยทำอะไรยังไงต้องซื้ออุปกรณ์ที่ไหนอะไรเงี้ยก็แนะนำกันไป
อืม
อืม
ถือว่าถ้าน้องๆนะคะมีคำถามก็เวลาเจอพี่เนตตี้ก็ลองเข้าไปสอบถามได้เลยพี่เนตตี้เขา
ใช่
ครับ
ใจดีอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ทาง Facebook ที่ได้ ขึ้นไปเมื่อกี้ด้วยเนาะ
ครับผม
โอ
อ่า
้ เอาแล้วสำหรับเด็กๆทางบ้านหลายๆคนที่รู้สึกท้อใจโอ้ยไม่อยากเรียนแบบวิชานี้เลยไม่ชอบสายที่เราเรียนตอนนี้เลยมีคำแนะนำไหมคะ
อืม ก็เรียนไปเถอะครับการศึกษาไม่ได้ทำให้คนไม่ดีครับ
อือหือ อื
อ่า
อ่า
ม
คือจะช่วยให้เราฉลาดขึ้น
อ่
ใช่
มีตัวเลือกที่มากขึ้นอะไร
า อ่า
ถูกต้องอันนี้ชอบมากเลยข้อนี้คือมีตัวเลือกที่มากขึ้นแล้วจริงๆแล้วส่วนตัวผมนะคือถึงแม้ว่าเราอาจจะเรียนในทางที่เราไม่ชอบทางที่เราไม่น่าอะไรมาแต่ว่าเรามีความรู้ความสามารถในด้านนั้นแล้ว
อ่
ใช่
ใช่
า
ไม่ว่าทำยังไงเนี่ยการที่แบบว่าเราได้ความรู้ได้ความสามารถได้ประสบการณ์อะไรมาเนี่ยมันมีประโยชน์เสมออยู่แล้วนะครับ
ครับ
โอ้อย่างนี้ถ้าอย่างที่ดีเจเนตตี้พูดนี่น่ารักมากๆเลยเป็นกำลังใจทุกคนด้วยสำหรับคนที่เรียนสายที่ไม่ชอบมาสู้ไปเถอะใช่ไหมยังไงก็ได้ความรู้ใช่ไหมคะ
ครับ สู้ครับสู้ครับ ใช่
ครับ
แล้วถ้าจบมาแล้วอยากทำแบบพี่เนตตี้ก็ลองไป search หาดูเองแล้วกัน
อ่า
และสำหรับตอนนี้มีอะไรอยากจะฝากไหมคะเว็บไซต์
โอ้แต่
Facebook สำหรับน้องที่อยากติดต่อพี่เนตตี้โดยตรงเลย
ก็มีอย่างที่บอกไปตอนแรกก็มีกลุ่มคุนิคุมินะครับโปร
ค่ะ อ่
ขึ้นมาอีกทีครั
เจกต์
า
บปึ๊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 บ
ครับผม ก็สามารถ search หาได้ในหน้าของ Facebook เอง แล้วก็จะมีอย่าง เริ่มต้นการเป็นดีเจยังไงต้องทำอะไรยังไงบ้างก็ upmax.com
ขึ้นมาอีกทีครับผมไว้เมื่อกี้
ค่ะ
upmaxhub.com
และสำหรับคนที่อยากติดตามผลงานของพี่แนตตี้ล่ะคะก็เจอตามงานการ์ตูน
ครับผมเจอได้งานตามงานการ์ตูนเลยครับ
โอเคตามงานการ์ตูนติดตามได้เลยพี่แนตตี้อาจจะยืนอยู่บนฟลอร์เปิดแผ่นอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไห
อ๋อ
<laughs> อาจจะอยู่หลังเวทีก็ได้ครับ
มคะ อ๋อโอเคโอเคอยู่แล้ว
แล้ว อันนี้อย่างหนึ่งครับผม ตอนที่เทปนี้จะออกไปเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือน
อือฮึ
ช่วงเดือนหน้ามีงานอะไรที่คุณนัตตี้จะไปบ้างไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็มีงานอย่างของโออิชิครับผม
โอเค
ครับจามจุรีสแควร์ก็
อ๋อ
จามจุรีสแควร์นะ
ครับผม
โอ้โหได้ไปเจอกันดูได้
อืม
ครับผมมาจิ้มจิ้มได้ครับมา
ใช่ไหม
โอเค
ตัวจริง
โอ้โห
จิ้มพุงดึกดึกดึก
แหม
ได้ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับผมวันนี้แต่ว่าก็โอ้โห
หมดเวลาแล้วเหรอโอ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็เราก็คุยกันมาสนุกสนานแล้วก็
้ อือหือ
ได้เห็นประสบการณ์ได้เห็นว่าความเป็นมาของดีเจท่านนี้มาแล้วเยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ เวลาหมดแล้วนะครับแต่ว่าความสนุกของ showcase แล้วก็ตัว งานของคุณนัตตี้ในโอกาสต่อๆไปสามารถยังติดตามได้เรื่อยๆอยู่
อือหือ
นะครับผมแล้วก็ showcase ของเราสัปดาห์หน้ามีอะไรเจ๋งๆให้ดูอีกแน่นอน
อ่ะค่ะแล้วตอนนี้เราสามคนต้องลาไปแล้วนะคะต้องขอขอบคุณ DJ-Nutty มากๆเลยขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับยังไงวันนี้เราสองคนและคนที่3ด้วย
อือหือ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอตคุเรนเจอร์เรดโดและ
ค่ะค่ะ
แล้วก็
DJ-Nutty ครับ
ครับ
อือ
ผม
ผมครับเรา3 คนขอตัวลาไปก่อนในสัปดาห์นี้นะครับผมพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ
หือ
Showcase ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย